โอเคผมก็สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่ออกซิเจนในการหายใจด้วยนะครับ วันนี้นะครับเรามีอยู่ช่อง Art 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 Box โอเค วันนี้เราจะมาทำคลิปรีวิวแมวเหมียวนะ นี่ตอนนี้ผมอยู่ในห้องนอน ได้ยินชัดเปล่าวัยรุ่นใจเกเร นี่ อันนี้ก็นี่มีคนอยากให้ผมรีวิวเจ้าตัวนี้เยอะมาก น้องข้าวเหนียวส้มตำเขาอยู่หน้าปั๊มตำปะปะยาปอกปอกเหนียวเอ้ยข้าวเหนียว อันนี้ชื่อข้าวเหนียวนะครับ เป็นแมว โอ้ยอยู่นิ่งดีวะนอนนอนนอนเอ้ยโอ้ยตาลักเฮ้ย พันสายเนี่ยดูนี่ก่อนตะกูนะครับ โอเค ทุกคนนี่ เป็นน้องข้าวเหนียวนะครับ พันธุ์เปอร์เซียผสม สกอตติชนะฮะ โอ้โห นี่ครับ อันนี้น้องอายุจำไม่ได้ครับ น่าจะประมาณ2 3 4 5 เดือนแล้วมั้งนะครับ นี่ที่น้องข้าวเหนียวเพศผู้นะฮะ ตอนแรกคิดว่าเป็นเพศเมียสุดท้ายกลายเป็นเพศผู้นะฮะ น้องน่ารัก นี่น่ารักทุกตัวเลยนี่อันนี้คือน้องข้าวเหนียวนะครับ หลายๆคนอยากดูมากเลย ใช่ไหมอ้าว ตาย น้องก็ชอบนอนในห้องตามติดชีวิตน้องข้าวเหนียวฮะจังหวะนี้ ไปแล้วครับ ลงล่างแล้วครับ เอาไงครับจังหวะนี้ มีการมองกล้องด้วยฮะอ่ะครับจะกระโดดขึ้นหรือเปล่า สุดท้ายไม่กระโดดครับ เรียบร้อยครับกระโดดขึ้นไปแล้วครับจังหวะนี้ เอาไงครับ ไปไหนต่อครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ น้องข้าวเหนียวชนกล้องหน่อยดิเออก็ประมาณนี้นะ ก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่พลาดคลิปใหม่นะของกูมีค่าของเวลาใจบายบายจบไปด้วยการเข้าไปที่ตัวมันแมดแมดแมดไปได้ไปได้ไปไปไปได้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 